โอเมเซียรอสดี้ เสิร์ฟไม่แรงครับทวีศักดิ์เปิดสบายภัทรพงศ์ยกมาให้คราวนี้เรียบร้อยครับแตะเหนือบล็อกเลยเอเลียสอัสซันอ่าอัสซันเอเลียสครับขึ้นไปบล็อกไม่ได้ฮะ
นี่ครับรับเสิร์ฟดีครับ ตั้งมาแล้วก็นี่ครับทวีศักดิ์จัดการครับไม่มีปัญหาครับ
รอสดี้เสิร์ฟกฤษณพงศ์เปิดสวยมากภัทรพงศ์ยกมาให้กับทวีศักดิ์เตะสบายครับแบบนี้ ซัสวานเอเมียจะเปิดด้วยหลังเท้าแต่ไม่ได้ครับลูกกระเด็นออกไปไกลฮะ โอ้ชุดนี้ไม่ได้แต้มเลยครับมาเลเซีย
เริ่มทิ้งไปแล้วครับนี่ครับ โอ้ตบเหนือบล็อกพยายามจะรับมันมันลูกมันแรงครับ
ขึ้นไอ้ เสื้อวอร์มสีน้ำเงินนะครับผู้จัดการทีมอ่าเปิดได้อยู่ครับรอสดี้ อัสลันเอเลสเตะติดหลังอีกครับโอ้วันนี้ทวีศักดิ์บล็อกดีฮะอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ดีดด้วยหลังเท้าก็ติดบล็อกครับอือหือ แม่ เหมือนไปโดนแขนหรือไงครับ
ไม่ได้อีกแล้วครับ
ลูกเด้งกลับมาแต่ว่าไม่ได้แต้มนะทีมไทย โอ้แต่แต่ ยังไงก็ต้องชมครับว่าทวีศักดิ์ทองสายขึ้นไปบล็อกแล้วอย่างน้อยก็ไม่ได้แต้มแต่ก็กดดันทางอัสลันเอเลียสได้ครับครั้งแรกติดหลัง คราวนี้ อืม
อื
ทางมาเลเซียเองก็ก็
ม
โวยกันเลยครับพอลูกกฤษณพงศ์เสิร์ฟมาแล้วอัสตันเอเลียสเปิดได้หมัดโอ้โหก้ายาวๆมาดีดด้วยหลังเท้าลูกนี้ ไกลตาข่ายเยอะครับแต่ก็แก้ไขได้ดีฮะ แต่ไปโดนที่ทวีศักดิ์ทองสายก็เด็นออกไปฮะ แย่เลยครับเขาเลือกดึงยาวไปหลังแล้วมาโดนศีรษะของทวีศักดิ์ครับ
อืม
เซียรอสดี้ เสิร์ฟไปที่ทวีศักดิ์ทองสายแล้วเปิดด้วยศีรษะ มา เสยมากไปนิดนึงครับ ลูกกระเด็นหลุดออกหลังไปเยอะเลยฮะ
อืมครับแม่พยายามตั้งแต่ว่า โดนบางไปหน่อยครับนี่ครับ ตั้งไม่สำเร็จ
เสิร์ฟ นี่ล็อกเป้าไปที่ทวีศักดิ์ทองสายเลยครับ แล้วได้ผลครับ คือเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าไปทางภัทรพงศ์ยุพดี ก็มีโอกาสที่จะโดนภัทรพงศ์เปิดลูกเสิร์ฟได้เพราะว่าถือว่าเป็นนักตะกร้อที่พื้นดีสุดอยู่แล้วครับในสามคนนี้ฮะ
ครับ
มีทวีศักดิ์ทองสายโยน เสิร์ฟหนักมาเซรอสตี้เปิดได้โอ้ยกลูกนี้ไม่ดีอาร์ครับเป็นโอกาสของทีมไทยภัทรพงศ์เกี่ยวได้แล้วยกมาให้ลูกนี้เตะโล่งๆครับไม่มีบล็อก ยิ่งกว่าซ้อมฮะ
เรียกว่าสารภาพครับไม่ต้องขึ้นไปบล็อกไม่ทันด้วยนะครับโอ้โหแล้วกดลงตรง แถวใกล้ๆเน็ตเลยนะครับทวีศักดิ์นี่ครับ
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบนะครับซัสซอนเอเมียเมื่อสักครู่ ขึ้นไปบล็อกไม่ทันนะ กฤษณพงศ์เสิร์ฟปั่นหยอดมาอาร์เซนเอเลียสเปิดได้แล้วขึ้นมาดีด้วยหลังเท้าติดบล็อกของทวีศักดิ์แล้วขึ้นมาเหยียบเลย อาครับฟ้องว่าจะเป็น over net แต่ว่าผู้ตัดสินขานเป็นแต้มของไทยแล้วนะครับ ปฏิกิริยาเร็วมากครับทวีศักดิ์ทองสาย เนี่ยครับบล็อกติดแล้วเชลอสซี่งัดขึ้นไปลอยโด่งอยู่เหนือตาข่ายขึ้นไปเหยียบเลยครับ
นี่ครับล้นมาก็เหยียบเลยครับอืม
<laughs> กิตนันผมบอกเลยไม่ไม่ over เชรอสดี้เสิร์ฟหนักๆมาทวีศักดิ์เปิดแล้วล้นข้ามไปครับอาครับ อาร์ซันเอเลียสขึ้นดีซันแบ็กลูกนี้หนีบล็อกของทวีศักดิ์ได้ครับ
อืมเขาเห็นทวีศักดิ์มาแล้วก็ ซันแบ็กหนีบล็อก เราเลยครับ
เชรอสดี้เสิร์ฟมาพัทรพงศ์เปิดได้และยกไม้ทวีศักดิ์เตะติดบล็อกโอ้โห ไม่เซตนี้เนี่ยพอ อาร์ซันเอเลียสลงมานะครับ ทวีศักดิ์เตะติดที่สามครั้งแล้วนะครับ ดูอีกครั้งนึงครั้งนี้ติดเต็มเต็มหลังเท้าเลยครับ โอ้โห มาขึ้นบล็อกดีจริงครับอัสลันเอเลียส ทางศิวัตรไปแล้วทางพุทธเมียเปิดได้ยกมาตรงนี้ติดบล็อกของทวีศักดิ์ มาลูกไม่เด้งกลับครับ ศิริวัฒน์เสิร์ฟหนักโอ้โห เสิร์ฟออกด้านข้างครับแล้วคะแนนนี้เนี่ยอัสซันเอเลียสเอง ยกนิ้วโป้งให้กับศิริวัฒน์สาขาเลยครับว่าเสิร์ฟดีจริงฮะดูครับผ่านตัวของทางอัสซันเอเลียสแล้วไม่ออกนะฮะ
โอ้ คือเขาเอเลียสนี่ปล่อยครับคิดว่าออกครับ
ก็ถือว่ายังมีโอกาสได้ครับอ้าวแล้วโอ้โหดูนะครับศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟจี้เข้าซ้ายของทาง เชียเฮอร์รอสซี่แล้วเปิดลูกนี้ปริ้นออกหลังไปครับ อัสซัสลันเอเมียพยายามที่จะตามไปไล่เอาลูกกลับมาแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ครับ โอ้โห เท่ครับ เสิร์ฟหนักมาวรายุทธเปิดพอได้อยู่โอ้ห่างไปนิดนึงอ้าแต่เตะอาศัยตัวครับวรายุทธจันทรเสนานี่ขึ้นเตะครั้งแรกนะครับแล้วเตะแบบต้องแก้ด้วยครับต้องแก้ไขด้วยแต่ว่าเตะอัดใส่ตัวของทางเซียรอสซี่แล้วรอสซี่เล่นไม่ได้ครับ ดูเลยครับ
อืม
แก้ไขเยี่ยมจริงครับตามมาตัวสอดแต่ลูกแบบพอดิบพอดีเลยฮะ แล้วเตะลูกนี้ดึงยาวไปหลังใส่ตัวของเชรอสดี้ รอสดี้เสิร์ฟโอ้ลูกนี้ดีฮะ ลูกนี้ดีแบบเหลือๆ
วรายุทธ นึกว่าออกครับปล่อย
ถ้าได้นี่เขาหนีสองคะแนนนี่มีโอกาสได้เซตเหมือนกันอ่าแต่วรยุทธ์เปิดสวยมาก พัทรพงศ์ยกมาให้วรยุทธ์เตะผ่านบล็อกไปได้ครับ ว่าเตะผ่านช่องลำตัวของทางอัสซันเอเลสไปเลยครับไม่ถึงกันหนักมากนะครับ จังหวะขึ้นเตะของวรยุทธ์จันทรเสนาแต้มนี้ครับ ดูครับเตะเหมือนประคองประคองครับและน่าจะโดนแขนของอัสซันเอเลสนิดนึงด้วยครับ
ไม่ต้องเน้นแรงครับเน้น ผลงานครับ
สิบแปดคะแนนเท่ากันเจอกับสิงคโปร์และกัมพูชา มาครับคะแนนแรกเขาเปิดได้นะครับซัสวันเอเมียแล้วขึ้นบล็อกคู่ติดหลังแต่ว่ากระเด็นออกไปครับ อ่าอัสวันเอเลียส ลงมาเล่นในเซตสองนี้ถือว่าเล่นได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับทั้งจังหวะขึ้นดีดด้วยหลังเท้าแล้วก็การขึ้นบล็อก โดนเจ็บๆไหล่ของทางวรยุทธ์จันทรเสนา เอามาใช้ในช่วงปลายเซตไม่ดีเท่าเท่าไหร่ อาครับต้องให้รอสตี้ยกมาให้ห่างครับแล้วโอ้โหเขาได้ด้วยครับ อือหือ มาไปเตะกับครึ่งคอร์นะครับ ตามไปดีดด้วยหลังเท้าลูกนี้ก็เหมือนแค่ประคองประคองเอาแค่ข้ามมาก่อนนะครับ แต่ว่าน้ำหนักดีฮะ ดูครับโอ้โห
อืมมันลงเจ็บเกรงใจครับ
ครับ เสิร์ฟแต้มนี้อ่านี่ครับมา อาซันเอเลียสเปิดด้วยศีรษะแล้วลูกกลิ้นออกหลังไปไกลเลยครับตามไม่ทันนะ
มาแล้ว เพื่อความอุ่นใจครับขอตีเสมอก่อนครับ อีกหนึ่ง set point ครับของมาเลเซีย
เชียรอสนี่เสิร์ฟข้ามมาแล้วพัทรพงศ์เปิดแล้วตามไป ยกลูกนี้ให้กับทางวรายุทธขึ้นเตะติดบล็อกออกไปครับอัสรันเอลิสกดลูกนี้ไม่จม กลับมาดิวครับ โอ้โหสอง set point ของมาเลเซียไม่ได้และดูครับพัทรพงศ์ อ่าเปิดลูกเสร็จแล้วลูกพุ่งเข้าหาเน็ตแล้วแต่ยังตามไปยกได้ฮะ แล้ววรายุทธขึ้นเตะนี่ยังไม่มีผิดพลาดยังไม่มีเพี้ยนนะฮะ เสิร์ฟคะแนนนี้ไปไหนฮะ เสิร์ฟติดไปเลยครับกลายเป็น set point match point ของไทยฮะ นี่แหละครับมันกดดันครับ ไปทางไหนฮะ เสิร์ฟลูกนี้ไปที่ชัยรอสนี่เปิดได้ ซัสวันเอเมียยกมาให้ลูกนี้โอ้โหเขายังดีดด้วยหลังเท้านะครับข้ามตัวของวรายุทธได้นะครับ อัสรันเอเลียส อือหือ ลงมาใหม่เนี่ย เหมือนเรียกว่า ได้ยาดีมาเลยนะครับสำหรับอัสรันเอเลียส ทั้งเตะทั้งบล็อกฮะ
อืม
สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ดแล้วครับ รอสตี้เสิร์ฟข้ามมาศิริวัฒน์เปิดแล้ววรายุทธอ้าวแม่ชะงักต้องแก้แล้วมาซื้อบล็อกเลยครับศิริวัฒน์ขยับขึ้นไปเพื่อที่จะบล็อกลูกนี้ติดหลังเหมือนกันครับมาแต่ว่าเขาเตะเอาแค่ข้ามมานะครับ เขาแบบหยอดนะครับให้มันติดหลังของศิริวัฒน์สาขากระเด็นออกไปครับ เป็น set point ของมาเลเซียอีกครั้งหนึ่ง เปิดลูกเสิร์ฟแล้วมันลูกพุ่งเข้าเน็ตนะครับศิริวัฒน์สาขา ดูครับซัสโซเนเมียให้มาแล้วเขาเนี่ยแหละครับเขาแตะหยอดครับอัสรันเอเลียส ศิริวัฒน์โอ้เสิร์ฟเสียไปเองครับเป็นมาเลเซียครับ พลิกกลับมาชนะไปได้ครับ ยี่สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ในเซตที่สอง สองเซตไม่จบครับ เซตแรกก็แพ้กับทีมชาติไทยแบบขาดเหมือนกันแต่ว่าเซตสองเขากลับมาได้แล้วดูครับลูกเสิร์ฟของเชยรอสซี่ เสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องระหว่างศิริวัฒน์สาขากับทางพัทรพงศ์พัทรพงศ์ยุพดี
อืมเสิร์ฟดีจริงๆครับ เนี่ยครับเข้าช่องตรงกลางครับ
ศิริวัฒน์โอ้ลูกนี้ปั่นหยอดสวยมากซัสวานเนเมีย ถอยลึกไปหน่อยฮะ
เห็นว่าถอยลึกก็หยอดเลยครับศิริวัฒน์ นี่ครับ
โอ้โหปั่นลูกนี้น้ำหนักนี่เนียนมากๆนะ ศิริวัฒน์ตอนนี้เสิร์ฟหนักโอ้รับล้นหรือเปล่าอ่านี่ พยายามจะตามขึ้นไปเพื่อที่จะเหยียบลูกหน้าเน็ตแต่ว่าไม่ทันนะครับจังหวะเล่นของซัสโซเนเมีย เชรอสดี้ เสิร์ฟหยอดเหมือนกันพัทรพงศ์เปิดด้วยหลังเท้าเนียนๆและยกให้วรายุทธครับ เตะรอดบล็อกของทาง ฮัสซันเอเลียสลงไปได้ฮะ
โอ้ได้ ชงนิ่มๆแบบนี้ก็ฟาดลงไปแล้วครับวรายุทธ
ดูนะครับโอ้โห
โอ้โห
กดลงมานี่ ห่างเน็ตเนี่ยไม่น่าจะเกินเมตรนะ โอ้ยคราวนี้เขาเสิร์ฟดีฮะ ลูกม้วนหนีตัวของวรายุทธเหมือนจะออกนะครับ แต่ไม่ออกฮะ ดูนะครับลูกมันม้วนหนีวรายุทธไปแล้วเนี่ยครับ โอ้โหแต่ว่าตกลงเส้นพอดีครับ ศิริวัฒน์สาขาครับ เริ่มหยอดอีกทีหนึ่งอ้าว มา มาบล็อกจะเปิดลูกเสิร์ฟด้วยหลังเท้านะครับแต่ว่าอัสลันเอเลส ทำได้ไม่ดีพอครับ ลูกพุ่งเข้าหาเน็ตไปเลย เล่นต่อไม่ได้ครับ ปั่นยอดลูกนี้ คราวนี้เสิร์ฟหนักอาครับเซรอสซี่ยกมาให้แล้วนี้เตะโล่งๆเลย อ่าคือเปิดไม่ดีครับแต่ว่าเซรอสซี่นั้นสามารถที่จะเอาลูกไปอยู่หน้าตาข่ายให้กับทางอัสซันเอเลียสขึ้นดีดด้วยหลังเท้า และจังหวะมันเร็วมากครับ ได้ครับประยุทธ์ขยับจะมาบล็อกแล้วมันไม่ทันครับ
อืมคือเขาก็แก้แล้วเร็ว
ขอให้ได้อีกสักคะแนนหยอดมาอัสซันเอเลียสเปิดได้อ่ะต้องแก้เหมือนกันครับแล้วลูกนี้ดีไปเป็นคุณวัฒน์สาขาเปิดสวยพัทรพงศ์บรรจงแบบเนียบๆมาเลยครับแล้วก็เป็นวรายุทธครับเตะ คล่อมบล็อกของทางเซรอสซี่ลงไปได้ฮะ ซัสวานเนเมีย ถอยมาถูกทางแล้วก็จริงแต่ว่าเปิดลูกไม่ขึ้น ดูครับเตะสูงกว่าบล็อกของเซรอสซี่เยอะครับวรายุทธจันทรเสนา
อืม
เซรอสซี่ใส่หนักๆพลิกเน็ตไปโอ้แต่พัทรวงศ์ยังเปิดมาได้ครับแล้วยกให้ตรงนี้หนีบล็อกเยอะครับโอ้โหแล้วเตะลูกนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับวรายุทธจันทรเสนา นี่แหละครับ โอ้โห พัทรพงศ์ทั้งโชว์ให้เห็นถึงพื้นตะกร้อและโชว์เห็นถึงเรื่องของสมองเลยครับเนี่ยครับยกหนีบล็อกของมาเลเซียไปไกลครับ ไล่ตามมาบล็อกไม่ทันครับแล้วดูครับประยุทธ์เตะอัดใส่หลังไปเลย
อืมครับ ฉีก
ศิริวัฒน์เสิร์ฟโอ้สวยครับ ลูกพลิกเน็ตนิดนึงครับแล้วก็ลงเบียดเบียดเส้นเลยครับ ผ่านตัวของอัสซานเอเลียส
เอเลียสดึงว่าออกครับเนี่ยปล่อย อืม
<laughs> อ่าเอเลียสไปกลับไปเป็นมาเลเซียเสิร์ฟเลยครับ เป็นทีมไทยได้นะฮะ สิบสามต่อห้า อาร์คพัทรพงศ์ยกมาให้แบบนี้ก็เรียบร้อยครับ เตะสวนตัวบล็อกไปเลยครับวรายุทธอินทรเสนา ผ่านหลังของทางอัสซันเอเลียส
อืมครับรับ โอ้ แม่ตั้งให้เพื่อนนี่ ตั้งให้วรายุทธเล่นง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
ภัทรพงศ์
เซโรสดี้ อืมเสิร์ฟมา วรายุทธเปิดสวยแล้ว ภัทรพงษ์เองก็ยกไปให้ดีมากๆอัสซันเอเลียสพยายามจะบอกว่าลูกออกแต่วรายุทธมั่นใจครับว่าดี กรรมการสกอร์บอร์ดพลิกป้ายเลยครับเป็นแต้มของไทยฮะสิบหกต่อห้าเนี่ยครับดึงยาวไปหลังลงเส้นฮะ
อืมลงเส้นเลยครับเป๊ะมากครับวรายุทธ
หกต่อห้า จิรวัฒน์ปั่นหยอดไปอัสซันเอเลียสเปิดได้อ่ะกระตุกสั้นแล้วเขาดีซันแบ็กเร็วฮะ แก้ครับเอสวานิเมีย กระตุกยกลูกสั้นๆเลยนะครับ
เริ่มไม่ค่อยคึกคักแล้วนะครับทีมชาติมาเลเซีย ตามหลังอยู่เยอะแล้วครับ แต่อย่าให้เขาไล่มาได้ ใกล้กว่านี้นะครับ
อืมเสิร์ฟไปเซโรซี่เปิดแล้วต้องยกเอง อาซาเนเลียสขึ้นดีสแบ็กมาศิริวัฒน์เปิดได้ข้ามไปฝั่งมาเลเซียซัสซเนเมียยกมาให้ตรงนี้อื้อหือติดตัววรายุทธแต่ว่า มันกระเด็นออกนอกสนามไปทางฝั่งของมาเลเซียทีมทันที ศิริวัฒน์เสิร์ฟหนักซัสซานเอเมียอ้า มา มันก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับแต่ว่าซัสซานเอเมียเปิดลูกนี้ หงายข้างเท้าด้านในมากเกินไปครับ ลูกปิ้นออกหลังไปเลย ดูครับเนี่ยแหละครับอ่า เหมือนไม่ยากแต่กลายเป็นลูกยากนะครับ โอ้โหรำแล้วครับที่บอกว่ามาเลเซียมีโอกาสได้ลุ้นเหรียญทองแต่ถึงตรงนี้ไม่ไม่ง่าย วรายุทธเตะหนีบล็อกไปซัสวานเดเมียรับล้นข้ามมาพัทรพงศ์เปิดไม่ถึงกับดีแต่ว่ายกมาให้วรายุทธเห็นครับ เห็นว่ามาเลเซียถอยกันหมดครับหยอดซะเลย
โอ้มองด้วยหางตาครับถอยกันไปหมดแล้วครับหยอดเลยครับ นี่ฮะ ติดบล็อกไปก่อนได้ตั้งอีกครั้งหนึ่งครับ อืมปาดหยอดเลยครับวรายุทธจันทรเสนาครับ
ไหวพริบปฏิภาณ รอฟี่เสิร์ฟหนักๆมาศิริวัฒน์เปิดตรงนี้ข้ามไปเซโรฟี่เปิดแล้วยกมาให้อื้อหือก็ยังเตะหนีบล็อกของวรายุทธนะครับ หนีได้ดีได้ดีด้วยนะครับเพราะเขาเห็นอยู่แล้ววรายุทธมาจากตรงไหน เนี่ยครับดีดหลังเท้าลูกนี้ ยิงเข้าหาเส้นข้างครับ เพื่อแชมป์ ครั้งแรกศิริวัฒน์เสิร์ฟหยอดอัสซเนเลสเปิดได้ซัสโซเนเมียยกมาให้ติดหลังหรือเปล่าครับแม่ลูกพลิกข้ามมาอาครับยังยังได้ซื้อบล็อกอีกครั้งหนึ่งทีมไทยวรายุทธเข้าไปใช้หลังบล็อกอ่ะ ศิริวัฒน์ล้นข้ามไปหน่อยแล้วเขาคราวนี้มาเป็นอัสโซเนเลียสครับ ที่เล่นเองครับชงเองกินเอง
แม่คนเดียวเลยนะฮะ อัสลานเอเลียส
แต่ตอนนี้ต้องชมทีมไทยนะโดยเฉพาะศิริวัฒน์สาขาเองก็เหนียวฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายรับตลอด แต่ว่าก็ต้องชมความเหนียวแน่นของทีมไทยในแต้มนี้ มาเลเซียต้องใช้โอกาสถึงสองครั้งนะ
ต้องใช้ความพยายามเยอะหน่อยฮะถึงจะได้แต้มแต่ละครั้งจาก
ครับ ต้องเสิร์ฟเพื่อเป็นแต้มให้ได้ครับ ดูครับมาดูครับ ภัทรพงศ์ยกมาลูกนี้โอ้โหเตะติดอีกแล้วครับ โอ้บล็อกดีจริงครับ อัสซันเอเลียส ศิริวัฒน์เองก็เปิดลูกเสิร์ฟถือว่ามันก็ไม่ไม่ง่ายเหมือนกันครับแล้วภัทรพงศ์เองยกลูกลอยไปหน้าตาข่ายแต่ว่าอัสซัน เครอสกี้เสิร์ฟหนักมาศิริวัฒน์เปิดพอได้อยู่ภัทรพงศ์ยกหนีมาแล้ววรายุทธครับมา เตะไปติดเซตฮะ อืมอาจจะ ยกขาดไปนิดนึงครับน้ำหนักของภัทรพงศ์ยุทธพอดี สองคะแนนที่แล้วเสิร์ฟดี คะแนนนี้ก็เสิร์ฟดีแต่ภัทรพงศ์เปิดแล้วมาลูกลอยนิ่งๆวรายุทธคราวนี้ไม่พลาดแล้วครับ ได้มีเวลานะครับได้มีเวลาประณีตในตัว เข้าไปสอดใต้ลูกเตะเลยครับ
โอ้ เสิร์ฟหาภัทรพงศ์แล้วก็รับแรกดีครับแล้วก็ตั้งให้เพื่อนตบลงไปครับนี่ครับ เน้นทิศทาง
ศิริวัฒน์สาขา เสิร์ฟตรงนี้พลิกเน็ตลงไปเรียบร้อยครับ ทีมไทยเอาชนะไปได้ในที่สุดครับสำหรับตะกร้อทีมเดี่ยวชาย แชมป์สมัยที่สิบหกนะครับ ก็ชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามนะครับ สำหรับเซตที่สามเซตสุดท้ายเซตตัดสินนะฮะ